กรุงไทย–แอกซ่า ประกันชีวิต ในฐานะผู้นำด้านบริษัทประกันที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม หรือ Green Insurance เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายด้าน Climate Change and Biodiversity หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความหลากหลายด้านชีวภาพ เปิดตัวแคมเปญใหญ่ประจำปี Commit to Climate Season โฟร์ ที่ยกระดับการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน มุ่งคืนอากาศสะอาดเพื่อโลกที่สมดุล ซึ่งกิจกรรมที่จัดตลอดปีนี้ภายใต้แคมเปญ Commit to Climate Season โฟร์ เป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมของบริษัท อีกทั้งสนับสนุนให้ทุกคนร่วมกันเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการใส่ใจเรื่องการลดภาวะโลกร้อน โดยบริษัทมุ่งมั่นที่จะอยู่เคียงข้าง คุ้มครอง พร้อมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ความเป็นมาและความแตกต่างของ Commit to Climate Season สี่ มีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะบริษัทกรุงไทย–แอกซ่าประกันชีวิตนะคะในฐานะที่เป็นบริษัทประกันนะคะที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมหรือ Green Insurer นะคะเรา เดินหน้านะคะที่จะขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของนโยบาย Commit to Climate นะคะหรือว่า Climate Change และ Biodiversity นะคะซึ่งเเป็นการที่เราจะช่วยผลักดันในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นการยกระดับนะคะสิ่งแวดล้อมนะคะให้เป็นการ เสริมสร้างระบบนิเวศนะคะอย่างยั่งยืนนะคะโดย ในปีนี้นะคะเรามีการเปิดตัวแคมเปญใหญ่นะคะประจำปีนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะชื่อแคมเปญ Commit to Climate Season ที่สี่นะคะซึ่ง เป็นแคมเปญที่เราได้ทำมานะคะเป็นปีนี้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ ตลอดในสามซีซั่นที่ผ่านมานะคะซึ่งประสบความสำเร็จมากๆนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยเพราะว่าในแง่ของยอดการเข้าถึงนะคะหรือว่า reach นะคะคือสูงถึง
ครับ
ห้าล้านหกแสน reach นะคะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า แปดหมื่น ท่านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็
ใช่ครับพี่บอย
ที่สำคัญนะคะในแคมเปญนี้เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการมากันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะซึ่งในปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ Commit to Climate นะคะซีซั่นสี่นะคะเราก็เน้นเรื่องของอากาศนะคะเพราะว่ามลพิษนะคะก็มีความรุนแรงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างพวกเราทราบๆกันอยู่นะคะทางบริษัทกรุงไทย–แอกซ่านะคะเราก็ให้ความสำคัญนะคะที่อยากจะช่วยกันฟื้นฟูนะคะคุณภาพอากาศแล้วก็คืนสภาพอากาศบริสุทธิ์นะคะให้กับโลกของเราแล้วก็เพื่อเป็นการที่จะ
ครับ
สร้างเสริมนะคะระบบนิเวศของเราให้อยู่อย่างยั่งยืนด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ
Commit to Climate Season สี่นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะจากคุณเต๋านะคะเศรษฐพงษ์เพียงพอนะคะ
สวัสดีครับ ครับผมผมครับพี่บอย
ก็ เป็นนักร้องนักแสดงนะคะที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเป็น
ครับ
ซี อาร์ Influencer ของบริษัทนะคะที่ก็จะเข้ามาช่วยการประชาสัมพันธ์แล้วก็มาช่วยกันผลักดันแคมเปญนี้นะคะ
ครับ
Commit to Climate Season สี่ ของเรานะคะให้ทุกท่านนะคะได้เข้าร่วมนะคะในกิจกรรมในการฟื้นฟูสภาพอากาศแล้วก็คืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับโลกของเรานะคะผ่านด้วยวิธีง่ายๆนะคะด้วยผ่านทางสี่กิจกรรมของเรานะคะกิจกรรมหลักนะคะประกอบไปด้วยนะคะกิจกรรม
ครับ
Clean Air นะคะกิจกรรม Pure Air กิจกรรม Green Air และกิจกรรม Fresh Air นะคะซึ่งทั้ง
Fresh Air ครับ
สี่ กิจกรรมนะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากพันธมิตรของเรานะคะได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรของเราต่างๆนะคะอาทิเช่นนะคะสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะกระทรวงพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมพัฒนาทรัพยากรทะเลนะคะและชายฝั่งและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ของคุณเต่านะคะ
ครับ
รบกวนน้องเต่านิดนึงนะคะ ความรู้สึกที่ได้รับเกียรติเป็น ซี อาร์ Influencer ของ Commit to Climate Season สี่ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ได้ร่วมงานกับทางกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตนะครับมา สาม ปีแล้วนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ปีที่ สี่ นะครับ ก็ได้ร่วมทำกิจกรรมกันต่อนะครับ ก็ ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับที่ได้เข้ามาในในกิจกรรมนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่พอได้มาทำจริงๆเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเราได้ลงลึกลงพื้นที่จริงทำกิจกรรมจริงๆนะครับ ก็ได้ เห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงๆนะครับก็ซึ่งเห็นความตั้งใจของทางกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตมากๆนะครับ แล้วก็ยินดีมากๆครับที่ ได้มาทำในปีนี้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ Air Pollution ตอนนี้คือ คนไทยเนี่ยประสบปัญหากันเยอะมาก คนป่วยนะครับเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาใส่ใจเรื่องสภาพอากาศนะครับผมปีนี้ก็เลยจัดเต็มนะครับเรื่อง Air Pollution เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามในที่ แฟนเพจ Facebook Heart in Action Volunteer นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook เต่าเพียงพอนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมนะครับเกมสนุกๆให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันด้วยครับ
อ่ะพี่อ้อยมีอะไรเพิ่มเติมหรือฝากเชิญชวนไหมครับ ในฐานะที่แบบว่าเราเป็นคนก่อตั้งกับโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะนะคะก็ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะขอนะคะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ ในแคมเปญนี้นะคะที่เรา ทุ่มเทนะคะใส่ใจนะคะแล้วก็ ทำมานะคะตลอดระยะเวลา สี่ ปีนะคะปีนี้เป็นซีซั่นที่ สี่ แล้วนะคะก็อยากจะขอให้ทุกท่านช่วยกันมาร่วมกันฟื้นฟูอากาศบริสุทธิ์นะคะกลับคืนสู่โลกของเรานะคะผ่านทางกิจกรรมง่ายๆนะคะที่เราได้พูดไปแล้วนะคะสี่วิธีแล้วก็ สี่ กิจกรรมนะคะซึ่งประกอบไปด้วย Clean Air นะคะ ในเรื่องของ Pure Air Green Air และ Fresh Air ค่ะเข้ามาเล่นกันทางออนไลน์ง่ายๆค่ะแล้วก็เราจะช่วยกันนะคะในแง่ของตัวนี้นะคะแค่คุณปรับโลกก็เปลี่ยนนะคะมาช่วยกันทำโลกให้ดีขึ้นนะคะ Commit to Climate เคียงข้างคุ้มครองใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ